ตอนนี้ผมอยู่หน้าโรงแรมแล้วครับท่าน เอามาครับ ได้ครับ ครับ สวัสดีครับท่าน
เป็นไงบ้างพี่มิ้ว
ท่านบอกว่าสะดวก
แล้วเราจะไปส่งที่ไหนต่อ ลองดูตามคิวสิ
ได้ รอแป๊บนึง
คุณแม่เร็วๆค่ะ วันนี้งานแต่งงานหนูนะคะ เดี๋ยวหนูไปแต่งหน้าไม่ทัน
รู้แล้วรู้แล้ว แต่เดี๋ยวนะแต่เดี๋ยวรถมาเสียอะไรตอนนี้เนี่ย
ขอโทษครับ
ไปเถอะค่ะ
ส่งเฮียตีก่อน12ลูก แล้วค่อยไปให้ท่าน
โอเค
ไอ้มิ้ว
ไอ้มิว
ใครเหรอครับคุณแม่
ไอ้มิวมันเป็นแฟนเก่าของหนูบีม
บีม สวัสดีครับ
ไม่ต้องไหว้ เพราะฉันกับแกเราไม่ได้นับญาติกัน
ครับ คุณแม่
ไม่ต้องเรียกฉันว่าแม่ เพราะฉันไม่ได้มีอะไรกับพ่อของแก
พี่มิ้ว ไปเถอะ เดี๋ยวส่งทุเรียนไม่ทัน
ไป
เดี๋ยวจะรีบไปไหน ความบันเทิงมันเพิ่งเริ่มเองนะ
บีม เราเลิกกันไปนานแล้วนะ จะอะไรกับพี่อีก
ฉันเนี่ยนะจะอะไรกับแก ฉันนี่จะแต่งงานกับเจ้าบ่าวที่หล่อที่สุดในหมู่บ้าน เป็นไง อิจฉาละสิ
ยินดีด้วยนะบีม ไป
เอ แม่ว่าแม่ได้กลิ่นทุเรียนนะ
จริงด้วยครับ กินมาจากทางนู้น
จะทำอะไรอ่ะ
คุณแม่ครับ นี่ไง ต้นตอของกลิ่น อือหือหึงเลยครับคุณแม่
ไอ้มิวนี่แกส่งทุเรียนเหรอเนี่ย
คุณแม่คะ หนูจำได้ว่าตอนคบกัน มันบอกว่าพ่อของมันเป็นชาวสวนทุเรียนค่ะคุณแม่
ดีนะที่หนูเลิกกับมันไม่อย่างนั้นหน้าของหนูคงมีหนามทุเรียนขึ้นแน่ๆเลยลูก
คุณแม่
หนามทุเรียนขึ้นที่ไหนนะครับคุณแม่
ขึ้นที่หน้าไงลูก
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย นี่ไงสิ่งมหัศจรรย์ของโลกมันขายทุเรียนหน้ามันเลยเหมือนทุเรียน
มิว อย่าเอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือเลยมันไม่คุ้มหรอก
ไปกันเถอะค่ะ
ดีเหมือนกันลูก เพราะเดี๋ยวพวกเราจะไปส่งทุเรียนไม่ทัน
ทำไมนะ สังคมนี้ยังมีคนประเภทนี้หลงเหลืออยู่อีก
ไม่นานหรอกออม เวรกรรมจะตามทันเขาเอง
ค่ะพี่มิว
สวยมากลูกสวยมาก วันนี้ชื่อเสียงของตระกูลจิตรชื่นฤทัยของเราจะลือเรื่องระบือไก่ไปนานแสนนานเลยลูก
ค่ะคุณแม่
ท่านมาท่านมา อุ๊ยท่านสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะที่เอื้ออำนวยโรงแรมนี้ในการจัดงานแต่งของลูกสาวจุ๋ม แถมท่านยังช่วยให้ครอบครัวเรามีงานทำอีกด้วยค่ะกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปประชุมก่อนนะครับ เดี๋ยวลงมา
ได้ค่ะท่าน
ที่รัก ถ้าเราได้ลูกผู้ชาย คุณพ่อผมต้องดีใจแน่ๆเลย เพราะท่านอยากได้ทายาทสืบสกุล
ค่ะ
นี่ตาเดียวแม่บอกแล้วไงว่าลูกชายคนแรกต้องนามสกุลจิตรชื่นฤทัยเท่านั้น
ครับคุณแม่
เอ๊ะ กลิ่นทุเรียน
จริงด้วยครับคุณแม่
ในงานมีกลิ่นทุเรียนได้ยังไงเนี่ย
มาเจงมาสายแล้ว
ปิดประตูด้วย
โอเคโอเค
คุณแม่
อะไรกันเนี่ย
ไอ้หน้าทุเรียน แกเอาทุเรียนเข้ามาในงานแต่งฉันทำไม
เปล่านะครับ
เปล่าอะไร ก็เห็นอยู่ว่าแกถือเข้ามา
คุณแม่ครับ มันต้องเอาทุเรียนเข้ามาป่วนแขกในงานแน่ๆเลยครับ
หน่อยไอ้มิวแกคิดจะเอาคืนฉันเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มีคนสั่งทุเรียน ผมจะเอามาส่งเขา
โกหกนี่มันโรงแรมหรู5 ดาว ใครเขาจะสั่งทุเรียนเข้ามากินในโรงแรม
ขอโทษนะ ทุเรียนลูกนี้มันไม่ใช่ทุเรียนธรรมดา
ไม่ธรรมดา อ๋อบีมสงสัยมันจะเป็นทุเรียนติดโบ
ไม่ใช่โบธรรมดาด้วยนะโบทอง ตลกมากนะเหรอ ขอถามหน่อยเถอะ ค่าสินสอดเธอมันเท่าไหร่
เงินสด1 ล้านทำไมเหรอ
ฉันไม่ได้ดูถูกนะแต่ทุเรียนลูกนี้มันแพงกว่าสินสอดเธออีก
คุณแม่มาดูถูกครอบครัวเราค่ะ
แกกล้าดูถูกตระกูลจิตรชื่นฤทัยของฉันเหรอพวกเราลุย
หยุดนะ
มานี่มานี่
ไป
ทุเรียนลูกนี้ มันวิเศษยังไงแกถึงบอกว่ามันแพงกว่าสินสอดงานฉัน
เดี๋ยวทุ่มมันลองดูสิว่าข้างในมันจะมีทองหรือเปล่า
ได้เลยครับคุณแม่
อย่า
อะไรกันเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก พวกคุณรู้ไหม ทุเรียนลูกนี้ได้รางวัลที่หนึ่งของจังหวัด มีผู้ประมูลให้ราคาสูงถึง1,200,000 บาท
1,200,000 บาท ใครนะมันช่างสิ้นคิดประมูลในราคานั้น
นั่นน่ะสิคะคุณแม่
ผมว่ามันต้องไม่เต็มแน่ๆเลยครับคุณแม่
ผมเองแหละ ผมประมูลเพื่อเอาไว้ต้อนรับแขก VIP ที่มาจากต่างประเทศ ตอนนี้พวกคุณ ทำเนื้อมันเละหมดแล้ว
ขอโทษนะคะยกโทษให้พวกเราด้วยเถอะค่ะ
ใช่ค่ะพวกเราขอโทษจริงๆค่ะท่าน
เดี๋ยวพวกเราชดใช้ให้นะครับท่าน
จะเอาเงินที่ไหนมาให้เขาตั้ง1,200,000นะลูก
ผมจะยกเลิกงานทั้งหมดที่ทำสัญญากับบริษัทคุณ และขอเชิญพวกคุณออกจากโรงแรมผมไปเดี๋ยวนี้
นี่แหละนะที่เขาว่าสิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน ตื่นเช้าเราจะไปเที่ยว กระเป๋าใบเดียวก้าวขึ้นรถไฟ ตีตัวนั่งริมหน้าต่าง มองดูข้างทางเจอช้างฝูงใหญ่ เป็นเสียงช้างทักทายเป็นเสียงช้างทักทายชวนขึ้นรถไฟไปเที่ยวด้วยกันชวนขึ้นรถไฟ